นิทานเรื่องเจ้าหมาน้อยกับรองเท้าหายไป ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเจ้าหมาน้อยชื่อโบโบ โบโบเป็นหมาน้อยขี้เล่นขนปุยและชอบสะสมรองเท้าเก่า ทุกวันโบโบจะเดินไปบ้านเพื่อนๆแล้วคาบรองเท้าข้างหนึ่งกลับมาไว้ที่บ้านตัวเอง ว้าว ข้างนี้ลายการ์ตูน ข้างนั้นกลิ่นหอมเหมือนขนม โบโบชอบพูดกับตัวเอง แต่มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อโบโบตื่นมาเขาพบว่า รองเท้าทั้งหมดหายไป หายไปไหนหมดเลยนะ ใครเอาของสะสมของเรานะ โบโบทำหน้าตกใจ เขาเดินตามกลิ่นรองเท้าผ่านสวนผ่านแม่น้ำและเจอรอยเท้าเล็กๆลากยาวไปในป่า ใครกันนะที่ตัวเล็กกว่าหมาน้อยโบโบอีก โบโบเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆจนพบกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กำลังร้องไห้ แงขอโทษนะฉันแค่หนาวฉันเลยเอารองเท้ามาทำรังนอน โบโบมองรองเท้าทุกคู่วางเรียงเป็นบ้านเล็กๆอบอุ่นให้เจ้ากระต่าย เขานิ่งไปสักพักแล้วก็ยิ้ม งั้นโบโบยกให้เลย แต่คราวหน้าขอมาเล่นด้วยนะ กระต่ายดีใจมาก ตั้งแต่นั้นมาโบโบกับเจ้ากระต่ายน้อยก็กลายเป็นเพื่อนสนิท พวกเขาแบ่งรองเท้าเก่าทำเป็นของเล่นบ้านและรังนอนร่วมกัน